ดูพระสูตรสักพระสูตรหนึ่งนะ เป็น พระสูตรที่ เคยบอกมา นานละหลายปี ก็เอามาทบทวนให้กับพวกเราอีกสักครั้งหนึ่งนะ เป็นเรื่องของ ที่พระศาสดาตรัสเรื่องของชีวิต ของมนุษย์นั้นมีน้อยนิด แล้วก็ทรงอุปมาเปรียบเหมือนหยาดน้ำนะ น้อยมากสั้นมาก แล้วก็ทรงยกตัวอย่าง อารักขศาสดาเนี่ยนะ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมีอายุถึง 60,000 ปี ก็ยังบอกว่าอายุนี้สั้นนักนะ ส่วนยุคเราเนี่ยอายุเพียง100ปีเนี่ยก็ถือว่าสั้นมาก และในพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคก็ได้ทรง กำหนดประมาณแห่งอายุฤดูปีเดือนกึ่งเดือนราตรีวัน การกินอาหารของ มนุษย์นะ ก็เดี๋ยวจะ ให้พวกเราดูตั้งแต่ต้นพระสูตรนะ พระศาสดาตรัสดังนี้ว่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ศาสดาชื่ออารักะ เป็นเจ้าลัทธิ ปราศจากความกำหนัดในกาม ก็อารักะศาสดานั้น มีสาวกหลายร้อยคน เธอแสดงธรรมะแก่สาวกอย่างนี้ว่า ดูก่อนพราหมณ์ ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายน้อยนิดหน่อยรวดเร็ว ชีวิต ของมนุษย์ทั้งหลายน้อยนิดนะ รวดเร็วมีทุกข์มากมีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญาควรทำ กุศลควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี ดูก่อนพราหมณ์ น้ำค้างบนยอดหญ้าเมื่ออาทิตย์ขึ้นมา ย่อมแห้งหายไปได้เร็วไม่ตั้งอยู่นาน แม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเปรียบเหมือนหยาดน้ำค้างฉะนั้น ฉะนั้นเหมือนกันนะนิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มากมีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญาควรกระทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดแล้วจะไม่ตายไม่มี นะ ดูก่อนพราหมณ์เมื่อฝนตกหนัก หนาเม็ด ฟองน้ำย่อมแตกเร็วตั้งอยู่ไม่นานแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเปรียบเหมือนฟองน้ำฉันนั้นเหมือนกัน นิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มากมีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญาควรกระทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี ดูก่อนพราหมณ์ รอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำ ย่อมกลับเข้าหากันเร็วไม่ตั้งอยู่นานแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนรอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนพราหมณ์ แม่น้ำไหลลงจากภูเขาไหลไปไกลกระแสเชี่ยว พัดไปซึ่งสิ่งที่พอจะพัดไปได้ ไม่มีระยะเวลาหรือชั่วครู่ที่มันจะหยุด แต่ที่แท้แม่น้ำนั้น มีแต่ไหลเรื่อยไปถ่ายเดียว แม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเปรียบเหมือนแม่น้ำที่ไหลลงจากภูเขาฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนพราหมณ์บุรุษมีกำลังอมก้อนเขละ ไว้ที่ปลายลิ้น แล้วพึงถ่มไปได้ง่ายดายแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเปรียบเหมือนก้อนเขละฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนพราหมณ์ ชิ้นเนื้อที่ใส่ไว้ในกระทะเหล็ก ไฟเผาตลอดทั้งวันย่อมจะย่อยยับไปรวดเร็ว ไม่ตั้งอยู่นานแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเปรียบเหมือนชิ้นเนื้อฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนพราหมณ์ แม่โคที่จะถูกเชือด ที่เขานำไปสู่ที่ฆ่า ย่อมก้าวเท้าเดินไปใกล้ที่ฆ่าใกล้ความตาย แม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเปรียบเหมือนแม่โคที่จะถูกเชือด ฉันนั้นเหมือนกัน นิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มากมีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญา ควรกระทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี ภิกขุทั้งหลายก็โดยสมัยนั้นมนุษย์ทั้งหลายมีอายุประมาณ 60,000 ปี เด็กหญิงมีอายุ500ปีจึงควรแก่การมีสามี ก็โดยสมัยนั้นมนุษย์ทั้งหลายมีอาพาธ6อย่างเท่านั้น คือเย็น ร้อนหิวกระหาย ปวดอุจจาระปวดปัสสาวะ ภิกขุทั้งหลาย อารักขศาสดานั้น เมื่อมนุษย์ทั้งหลายมีอายุยืนตั้งอยู่นาน มีอาพาธน้อยอย่างนี้จักแสดงธรรมะให้สาวกฟังอย่างนี้ว่า ดูก่อนพราหมณ์ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายน้อยนิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มากมีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญาควรทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี ภิกขุทั้งหลาย ในปัจจุบันนี้เมื่อจะกล่าวโดยชอบ ก็พึงกล่าวว่า ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายน้อยนิดหน่อยรวดเร็ว มีทุกข์มากมีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญา ควรกระทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี ดูก่อนภิกขุทั้งหลายในปัจจุบันนี้ คนที่มีอายุอยู่ได้นาน ก็เพียง100 ปีหรือน้อยกว่านั้นบ้างเกินกว่าบ้าง ก็คนที่มีอายุอยู่ถึง100 ปี ย่อมอยู่ครบ300ฤดู คือฤดูหนาว100ฤดูร้อน100ฤดูฝน100คนที่มีอายุอยู่ถึง300ฤดู ย่อมอยู่ครบ 1,200 เดือน คือฤดูหนาว400เดือนฤดูร้อน400เดือน ฤดูฝน400เดือน คนที่มีอายุถึง 1,200 เดือน ย่อมอยู่ครบ 2,400 กึ่งเดือน คือฤดูหนาว800กึ่งเดือน ฤดูร้อน800กึ่งเดือน ฤดูฝน800กึ่งเดือน คนที่มีอายุอยู่ครบ 2,400 กึ่งเดือน ย่อมอยู่ครบ 36,000 ราตรี คือฤดูหนาว 1,200 ราตรี ฤดูร้อน 1,200 ราตรี ฤดูฝน 1,200 ราตรี คนที่มีอายุอยู่ถึง 36,000 ราตรี ย่อมบริโภคอาหาร 72,000 เวลา คือฤดูหนาว 24,000 เวลา ฤดูร้อน 24,000 เวลา ฤดูฝน 24,000 เวลา พร้อมๆกับการดื่มนมมารดา และอันตรายแห่งการบริโภคอาหารในสองประการนั้น อันตรายแห่งการบริโภคอาหารมีดังนี้คือ คนโกรธย่อมไม่บริโภคอาหาร คนมีทุกข์ ก็ไม่บริโภคอาหาร คนป่วยไข้ก็ไม่บริโภคอาหาร คนรักษาอุโบสถก็ไม่บริโภคอาหาร เพราะไม่ได้อาหารจึงไม่บริโภคอาหาร ภิกขุทั้งหลาย เราได้กำหนดอายุประมาณแห่งอายุ ฤดู ปี เดือน กึ่งเดือน ราตรี วัน การบริโภคอาหาร และอันตรายแห่งการบริโภคอาหาร ของมนุษย์ผู้มีอายุ100 ปี ด้วยประการดังนี้แล้ว ภิกขุทั้งหลาย กิจอันใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูลผู้อนุเคราะห์ เอื้อเอ็นดูกระทำแก่สาวก กิจนั้นเราได้กระทำแล้วแก่เธอทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายนั่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง พวกเธอทั้งหลาย จงเพ่งพินิจอย่าได้ประมาทอย่าต้องเป็นผู้ที่เดือดร้อนใจ ในภายหลังเลย นี้คืออนุสาสนีของเราสำหรับเธอทั้งหลาย นะ อันนี้ก็เป็นพระสูตรที่ พระผู้มีพระภาคทรงตรัสแก่ภิกขุทั้งหลายซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยได้เคยได้ยินได้ฟังกันก็นำมา ทบทวนให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะว่า ชีวิตของมนุษย์นั้นมีน้อยนัก แม้ขนาดที่ในยุคของอารักขศาสดานะ ที่สอนพราหมณ์ทั้งหลายซึ่งช่วงนั้นมีอายุถึง 60,000 ปี ก็ยังสอนว่าชีวิตนี้มีน้อยนักสั้นนักนะ ดังนั้นของเราเพียงแค่100ปีเนี่ยนะถือว่าสั้นมาก วันเวลาก็จะผ่านไปล่วงเลยไป เราก็พยายามทำวันเวลา นะทุกๆวันที่ผ่านไปให้เกิดประโยชน์นะทั้งแก่ตนเองและแก่ผู้อื่นนะ การที่ทำประโยชน์เพียงตนนั้นพระผู้มีพระภาคก็บอกว่า ก็จะพึงถูกติเตียนนะด้วยองค์นั้นก็คือการที่ไม่ทำประโยชน์แก่ผู้อื่นนะ ก็อาจจะถูกติเตียนได้ นั้นถ้าเรามีโอกาสเราก็สร้างทั้งประโยชน์ตนแล้วก็ประโยชน์ผู้อื่นไปพร้อมๆกันนะ อันนี้ก็ พระองค์ก็ได้ บัญญัติเรื่องของฤดูปีเดือน นะวันราตรีนะ การบริโภคอาหารอันตรายของการบริโภคอาหารนะ ของมนุษย์ผู้มีอายุ100ปีนะเราลองไป ดูทบทวนกัน และถ้าใครลองคำนวณเล่นๆดูว่า มนุษย์100ปีที่พระศาสดาทรงตรัสไว้นั้นบริโภคอาหารวันละกี่มื้อนะ ก็เราลองเอา 72,000 เวลาลองหารด้วย นะตัวของ 36,000 ราตรีนะ ก็น่าจะออกมาเป็น จำนวนของ มื้อที่ มนุษย์ยุคนั้นทานกันนะว่าวันละกี่มื้อนะ วันนี้ก็ฝากพระสูตรประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็จะต่อ